สิวจากแมสเนี่ยจะเป็นเฉพาะช่วงตรงนี้ไปจนถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไงให้สิวน้อยลง เราจะเลือกแมสแบบยังไงดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DONUT BEAUTY BRAINS อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องสิวจากการใส่แมสเดี๋ยวนี้นะคะเขามีการแบบบัญญัติคำเลยว่าเป็นคำว่า maskne นะคะหรือ acne แล้วก็บวกกับ mask นั่นเองนะคะคือทุกคนตอนนี้คือมั่นใจได้เลยว่ายังไงก็ต้องใส่แมสถูกไหมคะสิวจากแมสเนี่ยมันมีผลกระทบจริงๆแล้วก็คนเป็นแบบเยอะมากๆจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าข้อมูลของสิวจากการใส่แมสเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเรามีวิธีการป้องกันยังไงบวกกับวันนี้นะคะโดนัทมีแมสของ Hush Puppies นี่ มาแนะนำด้วยนะคะแล้วก็ความพิเศษของเขากลุ่มเส้นยงเส้นใยอะไรอะไรทุกอย่างเงี้ยเดี๋ยวโดนัทจะมารีวิวว่าเขาดียังไงแล้วก็ลองใช้แล้วชอบยังไงค่ะสำหรับเรื่องสิวกับการใส่แมสนะคะจริงๆโดนัทอะได้ทำคลิปไปแล้วนะคะเป็นช่วงโควิดใหม่ๆเลยอะค่ะแต่ว่าทุกวันนี้นะคะมีข้อมูลที่อัปเดตมากขึ้นนั้นเดี๋ยวโดนัทจะมาเพิ่มข้อมูลนะคะแล้วก็มาอธิบายให้แบบครบถ้วนดีกว่านะคะสำหรับสิวจากการใส่แมสนะคะสาเหตุอะมาจากการที่เป็น acne mechanica นะคะก็คือเป็นสิวจากการเสียดสีอะค่ะพอเวลามีการเสียดสีปุ๊บจะทำให้เกิดสิวอุดตันมากขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า occlusive เวลาเราใส่อย่างเงี้ยค่ะมันจะมีการปกคลุมทำให้มีการระบายอากาศได้น้อยมากๆปกคลุมหรือ occlusive เนี่ยนะคะมันก็คือการปิดไว้ไม่ให้พวกกลุ่มความร้อนความชื้นอ่ะมันระเหยออกจากผิวรู้กันอยู่แล้วว่าบนผิวของเราเนี่ยมีแบคทีเรียอยู่ทั้งดีและก็ไม่ดีใช่ไหมคะมีน้ำมันมีปัจจัยที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของพวกกลุ่มแบคทีเรียด้วยดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าสมมติว่าเวลามันมีการ occlusive ไว้เนี่ยหรือว่ามีการปิดกั้นเอาไว้ให้ความชื้นความร้อนอ่ะมันวนอยู่ข้างในใต้แมสอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นแบบบรรยากาศที่ดีมากเลยแบคทีเรียเริงร่ามากนอกจากนั้นนะคะในกลุ่มที่เป็นสายคล้องอะค่ะหลายๆคนก็แพ้นะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือการกดทับที่แบบหนักเกินไปเวลาเรากดทับสังเกตไหมคะว่าจะมีการกดทับช่วงนี้จะเป็นแผลเลยจากการเสียดสีนะคะหลายอย่างเลยนอกจากสิวแล้วนะคะก็ยังจะมีรอยมีความค้ำแล้วก็ยังมีผดผื่นด้วยผดผื่นเนี่ยที่ว่านะคะก็คืออาการระคายเคืองบางอย่างเนี่ยมาจากตัวแผ่นแมสของเขาเองจริงๆแหละและสังเกตว่าถ้าใครที่เป็นสิวจากแมสเนี่ยจะเป็นเฉพาะช่วงตรงนี้ไปจนถึงตรงนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไงดีให้สิวน้อยลงแล้วก็อาการผดผื่นเนี่ยมันน้อยลงด้วยนะคะบวกกับเราจะเลือกแมสแบบยังไงดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีวิธีการดูแลปัญหาผิวจากการใส่แมสยังไงบ้างค่ะการดูแลผิวจากการใส่แมสนะคะให้ง่ายที่สุดแล้วก็แบบเป็นพื้นฐานที่สุดนะคะก็ต้องทำผิวให้แข็งแรงก่อนก็คือการเสริมกลุ่ม skin barrier นะคะก็คือสามารถใช้กลุ่มที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะหรือว่าเติมน้ำให้ผิวอย่างที่เราเรียกว่าเติม เอ็น เอ็ม เอฟ อะค่ะเป็น natural moisturizing factor ให้ผิวนะคะอย่างพวกกลุ่มยูเรียอะมิโนอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปจนถึงเติมความแข็งแรงให้เกราะปราการผิวหรือว่าตัว skin barrier ให้มันแบบแน่นนะคะเมื่อไหร่ที่ skin barrier ของเรามันแน่นเนี่ยอะไรที่แบบว่าจะเข้ามาเอฟเฟกเนี่ยมันจะเข้ามาได้น้อยกลุ่มสกินแคร์ที่สามารถเสริม skin barrier ได้นะคะให้เราลองพลิกดูส่วนประกอบนะคะ เขาจะต้องมีสัดส่วนที่พอดีของ ceramide คอเลสเตอรอล free fatty acid หรือ phytosphingoside นะคะ เดี๋ยวเอาไว้จะมาทำเป็นรีวิวให้นะคะว่าเราจะใช้เป็นตัวไหนดีที่เป็นกลุ่มเสริม skin barrier นะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือให้เราเปิดแมสบ้างนะเวลาที่เราอยู่คนเดียวนะคะ อย่าให้ความอบอ้าวความร้อนเนี่ยมันค้างนานเกินไป และถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกสกปรกนะคะแล้วก็เหนียวใบหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราล้างหน้าได้นะคะ ระหว่างวันให้ล้างด้วยน้ำเปล่าได้แล้วก็ซับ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 ให้ดีนะคะ แล้วก็ใส่แมสเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าหน้าเราเหนียวเกินไปเนี่ยให้กลับมาดูสกินแคร์อีกทีหนึ่งว่าเราใช้สกินแคร์ตอนกลางวันเนี่ยเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการแต่งหน้า การแต่งหน้านะคะ ถ้าสมมติว่าเราใส่แมสแบบทั้งวันไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งใต้แมสเลยนะคะ แต่งแค่เฉพาะด้านบน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เลือกแมสที่เราไม่แพ้ แมสจะมีหลายแบบนะคะ ทั้งที่แบบเป็น surgical mask ที่แบบใส่แล้วก็ทิ้งเลย หรือว่าแมสผ้านะคะ แล้วก็แมสผ้าเนี่ยก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันนะคะ ว่าความกระชับอะพอดีไหมหรือก็มีการเสียดสีมากแค่ไหนนะคะ ส่วนถ้าสมมุติว่าเราใส่เป็นแมสแล้วก็รู้สึกว่าความชื้นมันเยอะนะคะ อบเยอะนะคะ ให้รองด้วยกระดาษทิชชู่สักหนึ่งแผ่น แล้วก็เปลี่ยนทิชชู่บ่อยๆค่ะ กลุ่มแมสที่เราใช้นะคะ ยังไงก็อยากจะให้ซักทุกวัน ถ้ามีปัญหาสิวจากแมสปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็สามารถรักษาได้โดยการใช้ยารักษาสิว หรือว่าใช้กลุ่มสกินแคร์ในการผลัดเซลล์ผิวได้นะคะ ใช้ เอ เอช เอ หรือ บี เอช เอ อาทิตย์ละประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แต่ถ้าอาการมากเกินไปรู้สึกว่าแบบมันผิดปกติมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็อยากจะให้พบแพทย์ผิวหนังโดยตรงเลยนะคะ เดี๋ยวต่อมานะคะเราจะมาดูกันว่าแมสที่วันนี้โดนัทมาแนะนำเนี่ยเป็นตัวไหน เพราะว่าโดนัทลองใช้มาแล้วนะรู้สึกว่าเป็นแมสผ้าที่โดนัทชอบมาก รู้สึกว่าผ้าเขาทำออกมาได้ดีมากเลย แล้วเขามีเทคโนโลยีด้วย เดี๋ยวยังไงจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นเทคโนโลยีอะไรนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแมสของ Hush Puppies เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีความพิเศษยังไง แล้วทำไมโดนัทถึงชอบนะคะ เดี๋ยวหลักๆโดนัทเอาให้ดูก่อนดีกว่า นี่นะคะเป็นหน้าตาของซองแมสของ Hush Puppies นะคะ หลายๆคนถ้าแบบอยู่ในช่วงวัยของโดนัทหรือว่าแบบเด็กกว่านิดหน่อยต้องรู้จักแน่ๆเลยเพราะว่าตอนเด็กๆจะต้องได้ใส่รองเท้า Hush Puppies ไปโรงเรียน แล้วมันทนมากนะคะ คือแบบยืดหยุ่นดีแล้วนุ่มอ่ะ แล้วก็เสื้อผ้าก็เหมือนกันนะคะ เสื้อผ้าของ Hush Puppies อย่างเงี้ยค่ะ คือคุณภาพจะดีมาก ตอนนี้เขามาทำแมสเลยก็สนใจมากเลย เส้นใยพิเศษของเขาอะค่ะ คือเป็นเส้นใยที่เขาใช้กับเสื้อผ้าคือเส้นใยฟิลาเจนนะคะ คือเป็นเส้นใยพิเศษ เอามาทำกับแมสด้วยเนี่ย ก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าเออ น่าสนใจมากเลย จริงๆ แล้วเขามีสามไซส์เลยนะคะ สามารถเลือกไซส์ที่เหมาะกับหน้าเราให้มันกระชับได้นะคะ วิธีการดูนะคะก็คือจะขึ้นอย่างนี้เลย เห็นได้เลยว่ามีอยู่สามไซส์แบบนี้นะคะ มีติ๊กอยู่ตรงไหนก็คือเป็นไซส์ตรงนั้นนะคะ จะเขียนไว้ตรงนี้นะคะว่ามีฤทธิ์ในการต้านแบคทีเรียนะคะ มีผล test ด้วยนะคะ ได้รับการรับรองจากสถาบัน ที เอช ที ไอ นะคะว่าสามารถป้องกันแบคทีเรียได้ เก้าสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยมันดีตรงที่ว่าข้างนอกกับข้างในจะไม่เหมือนกันนะคะผ้าด้านนอกที่กันน้ำกันน้ำดีตรงที่ว่าเวลามีใครจามมาปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะไม่ซึมเข้ามาก็คือมันจะเป็นการปกป้องได้หนึ่งชั้นเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถกันแบคทีเรียได้ด้วยนะคะแม้ว่าจะกันแบคทีเรียได้ดีแล้วก็กันน้ำได้ดีอะแต่ว่าการไหลผ่านของอากาศอะมันก็ยังทำได้ดีนะคะในการทำให้รู้สึกว่าโปร่งส่วนในช่องนี้นะคะเขาก็จะมีช่องตรงกลางเนี่ยค่ะให้เราใส่ฟิลเตอร์เราสามารถใส่ฟิลเตอร์แล้วก็เปลี่ยนฟิลเตอร์ได้ทุกๆวันแล้วก็แมสเนี่ยนะคะเราสามารถซักได้แล้วก็แห้งไวมากนะคะเป็นผ้าที่เขาทำมาแบบว่าซักแป๊บเดียวแห้งเลยนะคะตัวสายนะคะเขาก็จะเป็นสายยาวๆแบบนี้ข้างหลังนะคะเขาก็จะมีตัว adjust ตัวปรับแบบนี้นะคะวิธีการก็คือใส่ลงไปก่อนแล้วก็คล้องหูแล้วเราก็ adjust สายให้มันเหมาะสมกับเรานะคะไม่ว่าเราจะแบบต้องถอดเพื่อทานอาหารหรือว่าเพื่อดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือจะสามารถห้อยอยู่ที่คอได้เลยไม่ต้องถอดไม่ต้องวางไฮไลท์ก็คือเป็นเส้นใยด้านในคือจะนิ่มกว่าข้างนอกถ้าสมมติว่าทุกคนที่มีเนี่ยให้ให้ลองจับดูนะคะว่ามันต่างกันข้างนอกเนี่ยจะเป็นผ้าแบบกันน้ำใช่ไหมคะแต่ด้านในเนี่ยค่ะจะเป็นผ้านิ่มๆเขาเรียกว่าเป็นผ้าที่เขาใช้เป็นผ้าฟิลาเจนตัวฟิลาเจนเนี่ยนะคะเป็นผ้าชนิดพิเศษของ Hush Puppies เขาใช้เป็นวิธีการผลิตแบบ biotechnology แล้วก็นาโนเทคโนโลยีนะคะวิธีการคือ หนึ่ง เขาจะใช้เส้นใยเซลลูโลสเนี่ยแหละค่ะเขาจะเอาคอลลาเจนน่ะ incorporate คอลลาเจนนี้นะคะมาจากเกล็ดปลา milkfish เนี่ยก็คือเป็นปลาที่อยู่ในน้ำทะเลแล้วก็อยู่ที่น้ำสะอาดนะคะเอามาใส่ข้างในตัวเส้นใยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะซักกี่ครั้งหรือว่าจะใช้นานแค่ไหนนะคะมันก็ยังจะคงอยู่ในเส้นใยตัวนั้นแหละและถ้าถามว่ามันมีประโยชน์ตรงไหนนะคะคือโดนัทเข้าไปอ่านข้อมูลของฟิลาเจนมานะคะตัวเส้นใยฟิลาเจนนะคะจะมีหลายฟังก์ชันเลยแล้วก็มีประโยชน์หลายด้านกับผิวนะคะตั้งแต่ตัวแรกก็คือ moisture absorption นะคะเขาก็ใช้เป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่อยู่ข้างในเส้นใยเนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการดึงน้ำหรือว่า absorb ความชุ่มชื้นเข้าหาตัวนะคะแล้วก็จะทำให้รู้สึกว่าผิวเนี่ยสบายทั้งวันนะคะสำหรับของทางฟิลาเจนนะคะเขาก็มีผล test ออกมาว่าคนที่ใส่ฟิลาเจนเนี่ยนะคะจะพบว่ามีความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยมากกว่าใส่แมสแบบ cotton นะคะอยู่ที่ สิบสาม เท่านะคะก็คือมีความชุ่มชื้นได้มากกว่านั่นเองนะคะนอกจากนั้นนะคะอีกอย่างหนึ่งของเส้นใยฟิลาเจนนะคะก็คือ deodorization นะคะตัวนี้ก็คือจะสามารถช่วยทำให้กลิ่นเนี่ยลดลงนะคะเวลาแบบออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ไม่มีกลิ่นตัวหรือว่าลดกลิ่นตัวลงได้ด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะตัวเส้นใยฟิลาเจนเนี่ยนะคะเขามีผล test ออกมาว่าสามารถทั้งดูดซับแล้วก็กระจายรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ได้ด้วยนะคะอีกข้อหนึ่งนะคะเขาบอกว่าตัว test ของเขาเขาเรียกว่า test แบบ Qmax นั่นเองนะคะคือมันจะปรับให้อุณหภูมิผิวเราเนี่ยนะคะไม่ร้อนเกินไปผิวสบายทั้งวันนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีทั้งหมดของตัวเส้นใยฟิลาเจนเลยค่ะสำหรับแมสของ Hush Puppies นะคะจะมีสองสีนะคะก็คือสีขาวแล้วก็สีดำนะคะแล้วก็แบบของเขาอะค่ะก็จะมีสองแบบนะคะนี่จะมีรูปนี่น้องหมา Hush Puppies นะคะอีกอันนึงก็คือจะเป็นสกรีนเท่ๆเรียบๆเลยสกรีนว่า Hush Puppies นะคะไซส์เขาก็อย่างที่บอกนะคะว่ามีไซส์ S M L นะคะสามารถเลือกได้อย่างโดนัทนะคะใส่ไซส์ M นะคะก็คือตัวนี้นะคะแมสเป็นแบบนี้แล้วใส่นะคะให้คล้องคอก่อน ก็ให้คล้องที่หูแล้วเราค่อย adjust ตรงคอนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ให้เราใส่แผ่นฟิลเตอร์ได้ด้วยนะคะ มันก็จะเก็บหน้าได้พอดีเลย แล้วเวลาเราต้องการถอดออกนะคะ ก็แค่ถอดออกแบบนี้ แล้วก็คล้องไว้ที่คอ ไม่จำเป็นที่จะต้องถอดออกแล้วก็วางไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่สกปรกด้วย แล้วก็ไม่ลืมด้วยนะคะ กลับบ้านมาแล้วก็ซักให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตากแป๊บเดียวก็แห้งค่ะ แล้วก็ใส่อีกทีในวันพรุ่งนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวนัทขอสรุปความสามารถทั้งหมดของ Mask ของ Hush Puppies ให้นะคะ ข้อ หนึ่ง เลยก็คือ water repellent นะคะ หรือว่าสะท้อนน้ำ สอง คือ antibacterial ได้ด้วย หรือว่ากันเชื้อแบคทีเรียนะคะ ต่อมานะคะเราสามารถ insert filter ได้ คือใส่ฟิลเตอร์เพื่อกันไวรัสนั่นเองนะคะ breathable เราสามารถหายใจได้สบายเลย แล้วก็มีการระบายอากาศที่ดีนะคะ แล้วก็ยังมี ยู วี protection เพราะว่าเขามีผลออกมาว่าสามารถสะท้อนแล้วก็ดูดซับรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ได้นะคะ นอกจากนั้นก็ยังจะมี cool mode นะคะ อย่างที่บอกกันว่าเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยจะปรับให้อุณหภูมิของผิวเราเนี่ยไม่ร้อนเกินไปนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกสบายทั้งวันนะคะ นอกจากนั้นก็คือ quick dry นะคะ ไม่ว่าจะซักนะคะ ก็แป๊บเดียวตากแล้วก็แห้งเลยนะคะ ทรี ดี fit นะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะว่าจะมีช่องตรงนี้เราสามารถปรับให้เข้ากับจมูกได้นะคะ เป็นเหล็กดัดแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาก็คือเป็น adjustable strap นะคะ ตัวสายเนี่ยก็ยังสามารถ adjust ได้ตามความยาวของเรานะคะ ให้เหมาะสม แล้วก็อีก สอง ข้อที่เราไม่ค่อยเจอจากแมสตัวไหนนะคะ ก็คือ หนึ่ง quick absorb and release moisture นะคะ ด้วยอะไรด้วยตัวเส้นใยฟิลาเจนของเขานั่นเองนะคะทำให้รู้สึกว่าผิวอะค่ะ มี moisture มีความชุ่มชื้น อีกอย่างหนึ่งก็คือ hypoallergenic นะคะ ก็คือเหมาะกับคนที่ผิวแพ้และระคายเคืองง่ายนะคะ ตัวสายอะไรต่างๆ ก็เหมาะกับคนที่แพ้แล้วก็ผิวระคายเคืองง่ายด้วยนะคะ ยังไงสามารถเข้าไปลอง search หาแล้วก็ลองหาซื้อกันได้เลยนะคะ และสำหรับช่องทางการซื้อนะคะ เดี๋ยวนะจะลงไว้ให้นะคะในคอมเมนต์ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือหลักๆก็จะมีใน Chat and Shop นะคะ คือของเขาจะเป็น Line at hush puppies th นะคะ แล้วก็จะมี Shopee มี Lazada นะคะ ก็คือเดี๋ยวนะเขียนไว้ให้นะคะ จะได้กดเข้าไปง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาของเขานะคะดูแล้วว่าไม่แพงเลย อยู่ที่แค่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองอะ่ะเดี๋ยวนะได้ลองใส่ออกไปข้างนอกด้วยนะคะ เดี๋ยวนะแทรกคลิปไว้ให้นะคะ ว่าตอนที่ใส่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือผ่านการใส่มาทั้งวันแล้วนะคะ ติดแมสน้อยมาก นี่คือโดนัททารองพื้นมาแบบตึ๊บๆเลยนะคะ เดินเที่ยวเดินเล่นแบบสบายเลย แล้วก็หายใจสะดวกด้วยนะคะ เราสามารถใส่แผ่นฟิลเตอร์ตรงนี้ได้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะมีข้อมูลครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็จะเป็นทางเลือกให้หลายๆ คนที่แพ้แมสแบบนั้นแบบนี้นะคะ สามารถกลับมาใช้แมสผ้าแบบของ Hush Puppies ได้นะคะและชอบมากแล้วก็อยากแนะนำต่อมากๆเลยนะคะ ใครชอบช่วยกดไลค์กด subscribe ให้กำลังใจ แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะคะ หรือว่าถามคำถามได้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำหรับสาระความรู้แล้วก็ความสนุกนะคะ สามารถติดตามโดนัทได้ในช่องทางต่างๆนะคะ โดนัทมี ไอ จี ชื่อ DONUT BEAUTY BRAINS นะคะ Facebook ก็ชื่อ DONUT BEAUTY BRAINS เหมือนกันนะคะ แล้วตอนนี้โดนัทเปิดกลุ่มใน Facebook ด้วยนะคะ ชื่อ DONUT BEAUTY BRAINS Exclusive Group นะคะ Exclusive เฉพาะพวกเรานะคะ ยังไงมาจอยแล้วก็ยังไงมาเจอกันได้ทุกช่องทางเลยนะคะไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะสำหรับคลิปอื่นๆของโดนัทก็มีทางนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ